ด้วยกัน ทำเสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆ มาเด้อมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ <coughs> วางมุมไม่ถูก นี่ มากินด้วยกันสวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกัน มา มื้อเช้าของเรา นี่ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ ยั่วๆจ้า นี่ไปเด็ดผักมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มีทั้งผักต้มนะคะ มีทั้งผักต้มแล้วก็มีทั้งผัก ผักดิบ เช้านี้ นี่ น่าทานไหมคะ เมื่อวานก็ทำหัวปียังกินไม่หมดเนาะ ต้มปลาเยอะแยะเลยอะค่ะ มาทานด้วยกันเช้านี้ สวัสดีค่ะทุกท่าน อ้าว กระดาษทิชชู่ไม่มีเลยบนโต๊ะนี้ แป๊บหนึ่งนะคะขอโทษไปด้วยเหมือนมันเปียกจากบนโต๊ะงงมากแสดงว่าเมื่อกี้ไปเปิดหม้อนี่ไปฟั่มที่โต๊ะใช่ปะ ไปฟั่มที่โต๊ะใช่ไหม แหงเลยอ่ะ
หม้ออะไร
ก็เราไปเปิดฝาหม้อแล้วมาฟั่มไว้ตรงนี้ไง <laughs> บอกกี่ครั้งแล้วเวลาเปิดฝาหม้อไม่ต้องฟั่มให้หงาย มาเด้อมากินข้าวด้วยกันเพื่อนๆ มื้อเช้าค่ะมื้อเช้า <laughs> ไอ้ยา ด้านนี้หน่อยก็ได้เนาะ จึ๊ง กว่าจะได้ลงมือกิน <laughs> ปลาตัวใหญ่มากเพื่อนๆ กินกับน้ำพริก อืม อืมอร่อยจริงๆอืม <laughs> มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เอาเอาไข่ไหม
อืม
กินเลยไหมไข่อ่ะ
ยัง
หลายอย่างเกินใช่ไหม
อืม
อืมอร่อยจริงๆอ่ะ ยกไปแล้วนึกว่าจะกิน อืม
กินกล้วยกัน
<laughs> อืม Thank you so much. Welcome to channel หมิวชวนทำกิน มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อืม Sorry.
Big size <coughs> Big size คือเวลาต้มผักเนี่ยเพื่อนๆเราก็เอามาต้มรวมใส่กับผักได้เลยนะ เอ้ยต้มไข่รวมกับผักได้เลย แต่ว่าไข่เนี่ยเราต้องขัดเราต้องล้างให้เกลี้ยงๆนะ Thank you love love my friend where you come from? I'm Thailand. Breakfast in the morning. Oh my god. <laughs> Big size. อืม อืม นี่ก็เพิ่งเด็ดมาจากไร่ค่ะ อร่อยมาก กินทำถ้วยนี้กินได้สองมื้อแล้วเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ <laughs> เจอน้ำพริกกะปิไอ้ถ้วยนี้ไม่มีใครไม่ยุ่งเลยเหรอ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะ วันนี้ลืมถ้วยนี้เลยเหรอ <laughs> อืม ใหม่ๆ ตำเองยังไงก็ดีกว่านะเพื่อนๆ อ่ะ อืม โอเค อืม ช้อนเธอ ทำไมเปียก อืม ไข่เบ้อเร่อเลย
เข้าหน่อย
<laughs> เพิ่มข้าวเหรอ โอ้โห ปกติกินแค่ช้อนเดียวเนี่ยนะ วันนี้โหเพิ่มข้าวมีเบิ้ล โอเค พอไหม
เนี่ย
เนี่ย
ก็ เนี่ย
กินได้กินไปเลย เรา เราก็กินแค่นี้พอละ กินผักเยอะๆ อืม ไม่เอาไข่เหรอ?
อ๋อ ไอร์แลนด์ อืมอืมอืมโอ้ thank you so much. What is your name? Molandian. <laughs> Sorry อ่านไม่ออก Food ไทย very good เลย Thai food นี่ค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกัน เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม ระวังกระดูกนะ อืม ต้องเติมอ่ะ อร่อย ไม่ได้อ่ะ เนี่ย ขาดอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ชะอม พอดีที่บ้านชะอมมันยังไม่มีไง ช่วงนี้ชะอมไม่สวยใช่ไหม อืม บอกแล้วให้ซื้อปลาทูสองตัว ไม่พอไม่พอกิน อืม ปลาค่ะเพื่อนๆ Food it the your food อ่ะ <laughs> Thank you แปลไม่ออกค่ะเพื่อนๆ อืม Thai food very good อร่อยมากๆ อืมเอาเอาเอาปลาไปดิ อืม ตักไปเลย Fish อืม กินให้หมด ถ้วยสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะ เปรี้ยวๆ อืม พอไหมคะ เอาไข่ปลาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอิ่มแล้ว
ไม่ไม่กินหัวเหรอ
ไว้ในวันหลัง
โห
ไข่น้อยดิ
โหไข่ปลานี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย อืม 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 อร่อยมาก เอาไข่แดงไหม
ไม่เอา
อืม
ไม่กินเลย
อืม ไม่อยากกินไข่แดง
ไม่แตกต่างเนี่ย
เนี่ยกินแค่ครึ่งตัวเองเพื่อนๆ อีกครึ่งตัวเดี๋ยวไว้กินกลางวัน เอาไหม
อืมไปให้มากิน
โอเค
อืม
ว้าว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม มื้อเช้าสำคัญมาก Enjoy your me and good best you thank you thank you so much see you again next time welcome to channel หมิวชวนทำกินอ่าประมาณเวลานะ อ่า five five o'clock ประมาณนี้นะ เจอกัน see you <laughs> bye bye so much.